สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องราง หมวกระเบิดไทเทเนียมนะ จี้นี้นะครับผมก็หมดไปประมาณ 4,700 เพชรนะจี้นี้นะครับเหมาะกับการ์ดหรือจี้ที่มีโครมป้องกันนะครับผมความสามารถของจี้นี้นะเป็นหมวกคุมเต๋าแม่นยำ 54 เปอร์เมื่อใช้ไอเทมคุกกี้จะบวกเพิ่ม 15 เปอร์นะมีนะครับป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับ 85 เปอร์ใช้ได้ 2 ครั้งนะยังไม่หมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 50 เปอร์เรายิงระเบิดตามใจชอบนะครับยิงระเบิดตามใจชอบเนี่ยถ้ายิงไปตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามก็จะทุบทำลายถ้ายิงไปตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามก็จะทาสีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเรา2 turn นะครับแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับมีป้องกันการทาสีแล้ว ป้องกันการทาสีเขาแสดงผลเราก็จะยิงระเบิดไม่เข้านะครับผม จะเล่นกับ ตำนานโทพาสซัมเมอร์นะที่ผมจะเล่นก็มีนะครับหมวกระเบิดไทเทเนียม รองเท้า drop super dimension การ์ดเชิญกับดัก และก็ สวิตช์หลุมดำโล่เดี๋ยวมาดูกันนะว่า หมวกระเบิดไทเทเนียมถ้าเล่นกับตำนานโทพาสซัมเมอร์มันจะเป็นยังไงนะครับผม มา เจอกับ ยมรานะครับผม อีโวยอมลาว้าวอีโวยอมลานี่ใส่หมวกนะครับ หมวกท่องเที่ยวของบิสกิตนะป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 45 เปอร์ว้าว เราสาบไม่เข้าแน่เลย <laughs> เรามีสาบไงแต่ว่าเขามีป้องกันการสาบนะ มี dark หรืออวกาศโล่มีดวงก๊อปปี้ super dimension แล้วก็โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะยิงระเบิดนะแต่ว่าเขามีการทาสีอยู่ใน โล่นะครับผมเอากันเผาเงินแล้วกันฟ้าบ เราจะไปยังไงดี ถอยกลับหลังได้ไหมถอยกลับหลังได้นะครับ ฟ้าบ ขึ้นย้ายไปในแถว ฟ้าบ ไม่ป้องกันการ เผาเงินนะ แปนไม่ติดนะครับแปนไม่ติด ไปหน้าไหม <laughs> ไปหน้าไหม แปนติดไหมแปนไม่ติดนะครับโอ้โห แปนไม่ติดจ้า ฟับ ไปแดงฉัน ฟับ ฉาโล่ไหมไม่ฉาโล่นะ ไปของมุมหรือไปที่พิเศษไหมโอ้ไม่ไปไม่เอาอะไรเลยวะ <laughs> ไอ้ไม่เปิดเทศกาลด้วยโอ้โห ยังไงเนี่ย โชคดีนะที่ยอมลาเขาไม่ไปข้างหน้า ถอย6ไปนะครับถอย6ไป ยังไงเอ่ย ปั๊บ เรียกนะ เรียกกันบังคับย้ายนะครับกันบังคับย้ายกันบังคับเรียกอ่ะ ปั๊บ ยังไงเนี่ย300 M ไม่ป้องกันการเผาเงินนะน้อง ห่อไปสร้างกันมาร์กระวังโดนใบแดงนะเพื่อน ระวังโดนใบแดงนะ เดินหน้าถอยหลังนะโทพาร์ซัมเมอร์ผม ถอยกลับหลังก่อนไหม ถอยกลับหลังได้นะ ปั๊บไม่มีอะไร โดนกระปีก็ติดนะไปมุมไปพิเศษ เปิดเทศกาล ไงเอ่ย ไปมุมไปพิเศษใช่ไหมปั๊บ ไปแดงฉัน ห่อไหมลูกรองเท้าอ่ะ รองเท้าห่อนะ เปิดเทศกาลก่อน กูเขาจบวิกอ่ะ เรากันก่อนไหม กันก่อนดีกว่าปั๊บโดนเนเทศนะปั๊บ กับดักว่าง เปิดเทศกาล ติดคมกันเขานะ เชิญเดี๋ยวเราจะทอยลงเลนมาร์กเรา เพื่อจะสาบเขา ยังไง สาบไหมมับไปทีนึง สาบนะแต่ว่าเหมือนหมกจะกันเปล่า เปิดเทศกาลทีนึง ไอ้หมวกหลุดนะเอ้า บังคับจ่ายเงินเรานะแต่ว่าเราเลือกการเผาเงินมานะห่อไปสร้างเงินมาร์กนะปั๊บโดนเนเทศไปนะปั๊บ เปิดเทศกาลทีนึงติดหมวกนะ เชิญใช่ไหม มีอะไรมีอะไร ถอยกับหลังไปก่อนถอยกับหลังไปก่อน ใบแดงฉัน เนเทศก็หมดแล้วนะอ๋อไม่ลูกรองเท้าห่อนะ เปิดเทศกาลเข้าไปทีนึง เชิญไหมเนี่ยเหมือนจะไม่เชิญนะเรา หาที่หลบก่อน <laughs> ไปไกลก่อน ปั๊บ เหมือนบัตรเชิญจะติดด้วยนะแล้วก็ เปิดเทศกาลนะ ติดหมวก เชิญไหม เชิญ ปั๊บขาย อุ้ยขายไปเยอะเลยนะ มาแล้ว ยังไงเนี่ย ปั๊บกันเผาเงินไหมโอ้โหไม่กันเผาเงินนะ อ๋อไปสร้างเงินมาร์ก ยังไงเนี่ย ปั๊บ กันนะครับการเผาเงิน กันบังคับจ่ายเงินนะ แล้วเหมือนจะกันบังคับย้ายนะมั้งหมวกผมหมดแล้ว กันเผาเงินนะ ไม่ถอยกลับหลังอ่ะ <laughs> ทำไงจะโจมตีเขาได้นะ เบิ้ลก่อนลูก เบิ้ลไปก่อนเบิ้ลไปก่อน ฟับ คุกกี้หมดยังคุกกี้หมดแล้วเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลสองได้ไหมเนี่ย ออกสามโอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะเนี่ยถ้าเบิ้ลสองออกสี่ออกห้าเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยยอมลาเนี่ย โถ่ ยังไงแปดไม่ติดนะเอฟเฟกต์ไม่มาเอา โดด เอฟเฟกต์ไม่มานะ ระเบิดยิงนะแต่ว่าเขามีการทาสีนะครับ คือถ้าเราเจอการทาสีเข้าไปเนี่ย จี้เราเนี่ยหมวกผมอ่ะแทบจะไม่ <laughs> มีความหมายเลย นอกจากการทาสีเขาจะไม่กันอ่ะ อัดเรียกนี่นะอ้าวโดนเรียกเข้าไปแล้ว 10M อ้าวพอจ่ายใบแดงนะ ถอยกลับหลังลูก ถอยกลับหลังนะเดินหน้าก็ได้นะถอยกลับหลังดีกว่า ฟับ เปิดเทศกาลรองเท้าไปมุมหรือไปมันที่พิเศษนะ เชิญ เชิญไปไหนดีนะ ไปไหนดีนะ <laughs> ไปสาบเขาไหม สาบเขาหน่อยไหมล่ะสาบเขาหน่อยไหมล่ะยังไงมับเข้าไปหนึ่งโอ้โห โลแตกนะเหาะไปสร้างเงินมาร์กนะ เปิดเทศกาลเข้าไป ยอมไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ย บังคับจ่ายเงินโอ้โห โอ้ยบังคับจ่ายเงินโอ้โหโคตรเร็ว เดี๋ยวนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดเทศกาลใส่เขาดันเจ็บเองนะเราอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิด
เปิดเทศกาลเข้าไปเดี๋ยวให้มันเด้งมาเมืองแพงเนี่ย ฟับ เด้งไปแล้วนะเด้งไปแล้ว สบายสบาย เอ้าล้มละลายเลย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็น
อีโวดีดี้นะ ว้าวดีดี้ใส่กันทาสีมาโอ้ชั่วโมงนี้ต้องใส่กันทาสีกันแล้วนะครับ แต่เราดิ ไม่มีกันทาสีนะ โดนแน่เลย โดนแน่ๆเลย สุ่มสร้างกันมาร์กระเบิดยิงนะแต่ว่าเหมือนเขาจะกันทาสี ยังไงเนี่ย เบิ้ลสองไปนะครับเบิ้ลสองไป ไงจ้าไงจ้ามี กันสาบนะเนี่ย ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 25 เปอร์ยังไง สุ่มสร้างเป็นมาร์กว้าว เรา เอาอะไรดี เอากัน debuff แล้วกัน <laughs> เขามีเต๋าแตกไงเอ๊ะ ไม่ไปข้างหน้านะเอ้ยไม่ถอยกลับหลังนะ สีได้ไหมลูกสีได้ไหมสีได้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 อยู่ เคลื่อนย้ายไปในแถว
ที่จะย้าย
แผ่นติดไหมนะแผ่นไม่ติดนะครับแผ่นไม่ติด เดินหน้าถอยหลังปั๊บ
12
แผ่นติดไหมแผ่นไม่ติด แผ่นไม่ติด <laughs> งานหยาบดีๆทีนี้ ยังไงเนี่ย แผ่นติดแล้ว
กรุณาเลือก
ระเบิดลงไหมเนี่ย
ที่มอบรางวัล
ระเบิดไม่ลงนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โห ยากเลยตานี้ ไปหัวมุมหรือไปพิเศษหน่อยไหมไม่มีอะไรออกเลยนะ อัดต่อยสิไปดีนึง ยังไงเนี่ย วางเมืองนะครับวางเมือง กลับเมืองใช่ไหมเนี่ย อ๋อไปแถวไปแถวการนี้มีไปแถว ไงเบิ้ลนะครับเบิ้ล
2
จอยอเพื่อน อัดโดนกระปี้เราสร้างขั้นนะ ไม่สลับหลุมดำโอ้งานหยาบแล้ว <laughs> ไม่สลับหลุมดำเฉย
ตาฉันแล้ว
เราจะทำอย่างไรดี เราจะทำอย่างไรดีนะเบิ้ลได้ไหมลูก ถอยกลับหลังไปก่อนทำไมจะไปสาบเขาได้เนี่ย ผมกลับเมืองยากเหลือเกิน แผ่นติดนะระเบิดลงไหมเนี่ย ระเบิดลงโหไปมุมหรือไปที่พิเศษ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิด
เปิดเทศกาล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาที่ไปก่อน โหคิดหนักเลยปั๊บ ไปแดงฉัน
ที่ที่จะย้าย
อยากจะห่อไปเนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
อยากจะห่อไป อยากจะห่อไป สาบแล้วเกินไอ้ติดป้องกันนะเดี๋ยวเชิญนะเดี๋ยวเชิญมาฟับ ตัดการ์ดไหม โอ้โหตัดการ์ด85ไม่ตัดทุกคนเป็นไปได้อย่างไร เดินหน้าได้ไหม <coughs> โอ้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธี
บัตรเชิญออกนะไปมุมไปที่พิเศษไม่ไปนะครับไปเปิดเทศกาลก่อนป๊าบทีนึง ยังไงเนี่ยฟับ ขาย ล้มละลาย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไกอานะครับผม ไกอาเอาอะไรมามั่ง ว้าว ไกอายังโหดเลย เขามี อัญมณี costume ไกอาใช่ไหม
คนแรกขอให้ลูกเต๋าลอย
อัญมณี costume ของไกอาเนี่ยมันเป็น debuff เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกกัน debuff นะ เลือกกัน debuff นะครับฟับ เราจะไปอย่างไรดี เก็บเบิ้ลไว้ก่อนไหม เบิ้ลได้ไหมลูกเบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้
12
เคลื่อนย้ายไปในแถวฟับ ฟับแผนติดนะชาร์จโล่ โดนกระปี้ก็ไม่ติดนะไปมุมหรือไปมันดีพิเศษจบบิ๊กเลยดีกว่ามั้ง ฟับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาล ไปมุมหรือไปมันที่พิเศษใช่ไหมฟับโอ้บอทจาก บัตรเชิญเขาดึงเลยนะ วางมือไว้ก่อนฟับจากนั้นเราก็เบิ้ล2นะเบิ้ล2ได้ไหมเบิ้ล2ได้หาที่หลบก่อน แปนติดไหมแปนไม่ติดนะ
3
ฟับ ออกไหมลูกมีอะไรออกไหม รองเท้าไปมุมหรือไปที่พิเศษนะ กับดักวาง
ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาล กับดักวาง พอจะหลบไกอาได้แล้วมั้ง ไม่ไปแล้วเดี๋ยวโดนบอดดึงนะ ถ้าโดนบอดดึงก็จะเสียโคมป้องกันเนาะ เอาแล้วเอาแล้ว ยังไงเนี่ย มาแล้วไกอา ไม่สร้างกันมาร์ก หวยแล้วเหรอ <laughs> ถอยตีได้ อัพไม่มีอะไร ถ้าเกิดเป็นหมวกไทเทเนียมโจมตีเนี่ยเขาอาจจะถูกทำลายเต่าได้เนี่ย จะไงยิงระเบิดไหมสร้างกันมาร์กนะโดนก๊อปปี้ติดนะแต่ว่าไม่ยิงระเบิดนะครับ เอา ถอย5ทีนึงถอยวืดนะ กลับเมืองไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ไม่กลับเมืองเมื่อกี้เก็บเบิ้ลไว้อยู่ใช่ไหม เดินหน้าก่อน10ลูก10
10
ใบแดงฉัน สาบไหมลูก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดมอบรางวัล
ไม่สาบนะ คอสตูมของ
เปิดพิธีมอบรางวัล
โทพัสซัมเมอร์ไม่สาบไม่สาบไปมุมหรือไปนี่พิเศษใช่ไหมเชิญ เชิญเอา ขาย ล้มมันลาย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
โทพัสซัมเมอร์ด้วยกันนะครับ ต่างคนต่างมี buff นะว้าว ว้าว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 อุ้ย มีสาบมาด้วยนะ เอาแล้วเอาแล้ว
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยว่าเราจะสุ่มอะไรบ้าง
เราได้เล่นคนแรกนะ เราต้องเลือกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะปั๊บ ใช่ไหมเนี่ย ขอดูก่อน <laughs> เดี๋ยวกันนะป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ไม่เดินหน้าถอยหลังนะ
Double 12
ฟ้าบ เคลื่อนย้ายไปในแถว
ที่ที่จะย้าย
ชาโล่นะครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรกับจี้นะ เบิร์นได้เบิร์นได้ ยังไง
ตาฉันแล้ว
โอ้โห80 เปอร์ก็ไปแล้วทุกคน
3
ยังไงเนี่ย โดดไหมโดดเถอะ <laughs> ไปมุมไปไม่พิเศษนะ กับดักวาง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาล กับดักวาง ฟับ เป็นแดงฉัน
พื้นที่ที่จะย้าย
ฟับ ห่อไหมเนี่ยรองเท้าห่อไหมรองเท้าไม่ห่อ รองเท้าไม่ห่อเปิดเทศกาลมา
เปิดที่มอบรางวัล
เลือกอะไรมาเนี่ย เลือกอะไรมาจ้าหุ่นยนต์เซ็กซี่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเหมือนกันนะถอยกับหลังครับถอยกับหลัง วางเมืองแปนติดเลยโอ้โห โดนก็ปีติดนะเปิดเทศกาลทีนึง <coughs> เดี๋ยวนะ ของผมอ่ะ ของผมสร้าง3 ครั้งถึงติด กันสาบนะกันสาบเอา ของผมสร้าง3 ครั้งอ่ะ ถึงงั้นเลยน่ะถึงติดน่ะก็สร้างครั้งเดียวติดเลยเอาแล้วเอาแล้ว ฟ้าบ เงินนี่พอเชิญนะเปิดเทศกาลทีนึง ว่าไงเนี่ย ว่าไงว่าไง เอ้ยโดนกันวิกัง ระเบิดยิงนะทุกคน <laughs> ระเบิดยิงกลายเป็นกันวิกเฉยเลยเปิดเทศกาลนะบัตรเชิญก็ติดไหมเนี่ย เฮ้ยโชคดีโชคดี เกือบไปแล้วจุกวิกเลยไหม เดินหน้ากันติดได้ไหม ติดนะติดนะ ไปแดงฉัน ฟับ ห่อไม่ลูกรองเท้า รองเท้าไปมุมหรือไปที่พิเศษนะ กับดักวาง
เลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาล เอาแถวนี้แล้วกันฟับ ยังไงเชิญวิธีหนึ่ง ไปมุมหรือไปที่พิเศษจบวิกไหมเฮ้ยล้มดีกว่า เราจะล้มเขาไปแดงฉัน
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ฟับรองเท้าห่อไหมเนี่ยรองเท้าห่อนะ
รางวัล
เปิดเทศกาลนะ ห่อไปที่นั่งโดนเนเท่ไปนะแต่ว่าตกกับดักกลับมาใหม่ เปิดเทศกาลทีนึงติดหมวกนะ เบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้นะครับเบิ้ลสองได้ รองเท้าห่อไปสร้างแลนด์มาร์ค
มอบ
เปิดเทศกาลไปดิติดหมวกนะเชิญไหมเนี่ย บัตรเชิญเชิญไหมจ้าบัตรเชิญไม่เชิญนะห่อไป <coughs> อ้าวสาบไหมมับไปดิโอ้ยกันสาบนะกันสาบออก กับดักวาง
เลือกพื้นที่ที่จะเปิด
เปิดเทศกาลเข้าไป หมวกหมดแล้วนะ ฟับ ไม่มีอะไร ตัดการ์ดไหม โอ้โหตัดการ์ด85ไม่ตัดทุกคน โอ้โห85เปอร์ไม่ตัดการ์ด โกรธได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย
12
ฟับเด้งดึง ยังไง
เปิดพิธีมอบรางวัล
รองเท้าไปมุมไปที่พิเศษ เปิดเทศกาลกัน ติดป้องกัน ยังไงเนี่ยเอาไปไม่ได้นะบัตรเชิญไม่เชิญหาเรื่องแล้วเนี่ยหาเรื่องแล้ว ถอยกลับหลังไหมเนี่ย อัดเบิ้ลสองไปนะ บัตรเชิญออก ตังค์น่าจะไม่พอเชิญนะ กลับเมืองใช่ไหม อ่ะหอไปสร้างแลนด์มาร์คระเบิดลงไหมเนี่ย ระเบิดไม่ลงนะเอาลงตรงนี้ระเบิดลงตรงนี้นะระเบิดลงตรงนี้ <laughs> แต่ลงตรงนี้เรียบร้อยเลยเป็น triple เลยนะเอาเราแล้วทีนี้ ยังไง ถอยกำลังเปล่า เบิ้ลสองทีนึงอัดกันสาบนะกันสาบนะ จะรอดไหมเนี่ยเรา หาเรื่องแล้ว <laughs> จบได้ไม่จบนะ อย่าทำเป็นเล่นกับเขาไปนะ ถอยก้าวไป ยังไงเนี่ยกลับเมือง หอไปสร้างกันมาแล้วเปิดเทศกาลนึงหมวกหลุดไหมไม่หลุดนะ85เปอร์ไม่หลุดนะครับตังไม่พอเชิญนะใบแดงนะใบแดงนะ อย่านะ อย่านะจ๊ะเอ้ยใบแดงนะระเบิดลงไหม ระเบิดลงเกาะโถไม่ลงตรงนี้ถ้าลงนี่ก็จบไปแล้วเนี่ย ก็ยิงดีอยู่นะ50เปอร์เนาะ ใช้ไล่อยู่ใช้ไล่อยู่ สาบไหมไม่สาบนะ เหมือนกันที่บัฟเขาออกอะ
กรุณาเลือกพื้นที่
กันสาบเขาออกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หรือมันไม่สาบนี่นะนี่นะนี่นะเชิญไหม เชิญเนี่ยเถอะบัตรเชิญนะเชิญนะครับเชิญเบิร์นสองได้ไหมเบิร์นสองได้นะ สาบไหมมับ หอมสร้างกันมาร์ก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
เปิดเทศกาลให้เขาล้มด้วยเมืองเขานี่แหละ ยังไงมับ ขาย ยอมเป็นไงบ้างทุกคน ยิงระเบิด50เปอร์ก็โอเคอยู่นะมันก็ยิงอยู่นะ <laughs> เดี๋ยว ยิงกระจายเลย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มันต้องเอาไปเล่นกับการ์ดที่มี โค้งป้องกันหรือจี้ที่มีโค้งป้องกันนะมันจะได้ถึกขึ้นนะครับถ้าเกิด ไม่มีโค้งป้องกันเนี่ยไปแค่หมวกเนี่ย ไปแค่หมวกโล่งโจ้งเลยเนี่ยก็จะตายง่ายหน่อยนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ไปตามหากันได้หมวกระเบิดไทเทเนียมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย